สาวคนลาด้วยนะ เนี่ยคนต่อไปตอนนี้กำลังเรียน สิขึ้นปี2อยู่มสวมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะ เจ้าพ่อเนี่ย เก่งทางด้านเป็นครูสอนครูพวกครูจบมานะเก่ง ตำราเรียนต่างๆสมัยก่อนตำราเรียน จากประสานมิตรก็ทำดีมากนะ ตอนนี้ก็เก่งอีกหลายด้านนะครับที่มสว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ใบม่วงใบเท่ากับอาม่าบ้างหลายปันไดอาม่า
ได้เฉยๆ
ผมมีการผูกได้ที่ซื้อก็สุดยอดแล้ว ไปเท่าผมจะมา
เอื่นเอาน้ำพอหมด
เอาน้ำพอ พออะไรหรอก เราโลจิสติกมาหลายของหลายบริษัทแล้ว บ่แม่นธรรมดาบ่แม่นขนส่งขี่รถเมล์เลยนะบ่แม่นขับรถเมล์ โลจิสติกระดับ อินเตอร์เนชั่นแนลหมดว่า โอ้น่าทั่วประเทศทั่ว ไทยทั่วโลกเราส่งเลย น่า มันธรรมดาหรอก ครับ ประธานโทษนะคุณพ่อเป็นคนจังหวัดไหนครับ
สุราษฎร์ครับ
โอ้สุราษฎร์ โอ้ พ่อแม่ก็หน้าตามันคือบ้านของเรา หน้าตาดูเหมือนกับฟังเราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เอาไปจับแขนเนี่ย
อันนี้เป็นยังเป็นยายเหรอเป็นยายผมเป็นไหนเป็นป้า เป็นคุณยายโอ้หลานสาว หลานสาวจะไป ประเทศนอกเลย
ยายห่วงหลาน
หลานไปอยู่จังไหนเนาะไปอยู่คนเดียวสิว่า
แล้วถอดมาแล้วได้อุ้มเลยค่ะ
มีเพื่อนตำสมุนมีกินก็นอกปฏิบัติเนี่ย
เธอไม่ต้องยิ้มหรอก
โอ้ เป็นปลื้มจริงๆมันไม่ใช่ปลาหมึกนะครับมันไม่ใช่ปลาหมึกนะเนี่ย โอ้ย ดีใจหลาย
ไปข้างหน้าเข้าใจไหม ให้มีความสุขกลับมาเข้าใจไหมลูก
โอ้ย มีความตั้งใจมากเลย
ถ้าผูกอีกเนี่ยไอ้ผูกอีกรอบ
มีความตั้งใจมากเลย
ผูกก็เลย
ธรรมดา
ใจปลื้มใจน้องพอ
นี่ดีใจน้ำบุญน้ำเต่าน้ำบุญมาหลาย
ดีใจน้ำลูกน้ำ
ไปอย่ามาร้องไห้ใส่ ตลก
ร้องไห้ตามยาย
มีแต่คนร้องไห้อย่ามาร้องไห้นะ
ความมุ่งมั่น
ยายน่ารัก
ปลื้มใจเนาะอีหลายเนาะ
ใจไหม แล้วก็นิสัยก็จะเผยให้เขาเห็นหมด เข้าใจไหม
นิสัยดีอยู่ที่ล่ะ
นะ
นิสัยดีอยู่เลย
อย่ามาร้องไห้นะ
ไม่ใช่บ้านเรานะลูกเข้าใจไหม
เป็นห่วง
บ้านเรา
ก็ฟังภาษาไทยบอกด้วย
ไปเป็นลูกเสียงดังนะพ่อแม่บอก แล้วเป็นล่าเริงอ่ะ
ครับ
คือกำลังใจและไม่มีอะไรจะพูด คือเป้าหมายให้วิ่งเอาไว้วิ่งชน
อุปสรรค
อันนี้ห้ามท้าย
อุปสรรคก็ให้แก้ไขให้ได้
ไว้ต่างหน้าใช่ไหมเป็นที่ระลึก
ตามันจะอันนี้ทะลุแล้วมึงอ่ะ
อ๋อนี่
หนักเกิน
ไม้ก็เรียนให้จบ
100 บาท
เข้าใจว่า
เป้าหมายไว้วิ่งชนลูก ลูก
เรียนนู่นไปไหนเรียนนู่นกับไม้
ขันเลยกูก็ใส่ขัน
มีขันเนาะ
ใส่ขันว่ะ
บ่เคย
อยากใส่ขันเลย
บอกอยากเอาใส่
บ่เคยค่ะ
อยู่ในคอกับมา
บอกตรงๆว่าบ่เคยมีแต่อย่างเดียว เอาไปแม่ปะวันน่ะ
เขาก็เขามันบ่หลาด
เออก็ได้ก็ได้ลูกบ่ว่า
20 บาทก็ได้หลัก
20 บาทก็ได้ฝ่ายบ่ว่าดอกบ่เป็น
หลักหวาน
ได้เรียน
อันดับแรก
20 บาทก็ได้
คอยเรียนให้สติปัญญานะลูก
นี่น้ำใจ
มาก็ดีแล้วนะลูกมาให้ก็ดีแล้ว
ให้กำลังใจลูกหลาน
กินไปแล้วนะ มาลูก นั่งลงลูก
ซอยหน้าเด้อมาก
ทำอยู่ตัวมือนะ
ฝ่ายที่ซื้อก็ได้ดอกเพราะนี่เพราะว่า
ให้พ่อให้แม่ได้อยากใส่พึ่งค้า
เป็นขวัญกำลังใจ
พกมูให้ดี มีสติ
ความลูกก้าวหน้า
ยะตนังปริหารันตุ
ก็คิดว่าเราสิไป
ความสุขกายสุขใจ
เพราะว่าเรา นี่เราที่แรก
โอ้ ได้โอกาสแล้วเด้อ ได้โอกาสแล้วเด้อได้โอกาสแล้วเด้อได้โอกาสแล้วเด้อ
ไประวังพี่ปูนะไป พี่ปูไปต้องไปนะ
ไปอยู่แล้ว กลับมาก่อนเลยจะเผาแต่ง
ถ้าประแดงแต่ง
เอากับเอาแต่งอีกแล้วเหรอ
กลับไปนี่แหละจะอยากกันแล้ว
คุณน้องควรอยากของมา
เป็นอย่างนอก
ใช่
เดินทางตลอดปลอดภัยนะ
กลับมา
ก้าวหน้า ที่ หาความรู้ไป
ยุงตัวนี้แม่
ต้องกระโดด
ตองย้ายอยู่หันหลังตัวนี้
จังไดก็ได้ดอกนะ
ได้กำลังใจเรียนเวลาที่จะได้รับปริญญา
ไม้ก็ตั้งใจเรียนเดี๋ยวไม้ก็นอน
ที่ไม่อยู่ก็ให้ไม่
เบื้องหลังหนาในเด้อเบื้องเรียกขวัญในเด้อ
เดี๋ยวสิเบิ่งไผบ่สูง ไปสิเบิ่งผู้ใดบ่สูง
น้องเดินทางมาไหนนะแม่
วันที่6ค่ะ
วันที่6 มิถุนายน
ใช่
ข้างหลังน่ะ
หมดแล้วค่ะเป็นค่ะ
เรียนรอคิวอยู่ เรียนเป็น ขอสามเส้นได้ค่ะพี่การ พี่แพร
มาก
เส้นได้ เดี๋ยว ขออนุญาตรวม
อุ้ย
รวมตังเหรียญ
กันเอาเหรียญเอาเหรียญ
รวมตังเหรียญ
โอ้พี่เบนไม่เอา
เหรียญใจ
เหรียญเอาไปแลกเหรียญนะ เป็นขวัญถุงไปต่างประเทศเด้อ ห้ามใช้ เป็นตัวแทนเนาะ
นั่งลงนั่งลง
อันนี้ พี่น้องกันเด้ออันนี้เด้อเขียนตายไปเด้อ สอนคำเดียวมืออ่อนตีนอ่อนนี่เป็นหมอนทำอะไรก็ถึงพ่อกับแม่ ทำอะไรทำไม่เอาเลย ก่อนเดือดร้อน
หนาหน่อย คนสุดท้ายแล้ว
ที่เขา
พี่สาวคนโต ไม่ต้อง
เขาจะเอา ของเขาไว้ให้คนที่เขาตายไป
เอาพ่อเอกราชจะให้วัตถุมงคลนะอันนี้เป็นผงมหาลาภแล้วก็เป็นพระศิวลีนะครับเป็นมหาลาภเป็นตัว ครับ เป็นผงหอมผงหอมมหาลาภ ใส่กระเป๋าไว้ อีกอันหนึ่งให้ใครก็ได้อีกแล้วอีกหนึ่งให้ดูกลับมา ให้เอาไปก็ได้มหาลาภเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์จะดีมากแล้วก็เอาผงหอมนะโปรยใส่ในกระเป๋า แล้วก็เก็บไว้มันจะหอมแล้วก็เป็นพลังที่ดี
แขกมาร่วมงานคนเดียว
แขกมาร่วมงาน แขกมาร่วมงานบ่แจกบ่นะ
อ๋อ มีจำกัดมากเลย
แขก
เอาแม่ไอ้นุ่นถามว่าทำไมนุ่นไม่ได้ผูกพี่ฝ้าย
สิคะ
เอามาเนี่ยมีไหมมันมีอยู่ มันจะผูกได้ยังไงไม่มีมันหนีบ
มา
ก็อยากผูก
น้อยใจ
น้องคนเล็กจะเป็นน้องโต
อะไรเนี่ย เอา
น้องอยากผูกด้วย
น้อยใจ
น้องอยากได้รับการผูก
มันก็เป็นแนวนี้
ขอให้มีผู้บ่าวนะลูก
เอาอย่าเผาแม่ว่าเห็นมีดอกเบา
นะลูก
เบาหลายคนออกเบา
บ่มีจักคนค่ะ
ก็ต้องมีหรอก
ไปรับไปส่ง
คือจะมาผูกพี่ฝ้าย ทำดี
ไปขับรถส่งเขา
ดูแลเก็บภาพนิ่งเลยเก็บภาพนิ่ง
พี่หลาตัวมาทางนี้ดู ไม่เห็นไหนเลย นี่มันต้องนิ่มมันต้องเร็วๆยั่ว
พี่สาวน้องสาว
ยั่ว
ไปสอนกัน
เอาไปเร็ว
ใครสอนใคร
ไปสอนไป
เอาตุ่น
พี่สาวน้องสาวน่ารัก
พี่รองนี่ปัจจุบันนี้
เอาเข้าใจอยู่
ก็ห่างกัน4 ปี ห่างกัน4 ปี
เจ้า
ที่ไหนค่ะ
อะไรบ้างคะแก้วแก้ว
แล้ว
หมดแล้วเนาะโอเคจบแล้วก็เรียบร้อย พักผ่อนกินข้าวกินน้ำได้แล้วบ้าง
โอเคค่ะตังมาให้ป้าแดงป้าแดงเก็บเสร็จแล้วเก็บหมดแล้วนะ
อย่าพึ่ง
ไม่ทัน
อย่าพึ่ง
ชอบ
ประเพณีเป็นไง
เจ้าเตรียมมาไป
อีหยัง เราต้องยัง
ปัจจัยอะไรเนี่ยก็ให้อาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาอาจารย์ก็ผูกแขนเอา
กินข้าว
ต้องผูกแขนเข้าก่อนใช่ไหมเราไม่รู้ประเพณีนะใช่ป่ะ
เอาไทยรูปบันนี่ตั้งแต่นึง
ประแดงขาประแดงขาแล้วต้องผูกข้อ อาจารย์ด้วยใช่ไหม
ถ้าลูกเตะ
แม่ตามประเภทนี้เขาถือว่า
คนจะผูกเอา
บางหมองก็ผูกแขนข้ามก้อนซ้ำไป
เป็นหอยอันนี้ที่มัน
บางหมองก็ผูกแขนข้ามก้อน แต่ว่าแล้วแต่บางหมองก็
ไม่ง่ายไปเลยอาจารย์ อันนี้เอาไปให้นางไปให้นางอ่ะ คล้องคอไปเด้อเอาคล้องคอ
ค่ะ
อย่ามาแตง
สามี
น้าโอไปกินหมูกระทะหรือจะเก็บ
เก็บ
เก็บใส่กรอบเลยเด้อ
เก็บไม่ใช่เก็บแต่ก็เก็บเลย เก็บกินวันนี้
แก้วละ
เก็บไปใส่ทุกคุณ ค่าตั๋วเครื่องบินไหม พวกนี้อ่ะ
ถ้าเขารวยก็ได้ไปเที่ยวน้องเขาเด้อ
ขอยาเข้าน้ำก่อน
ไปเลยรวยรวย
ลูกไปไหนเที่ยว
โอ้
ลูกนกเข้าไป
นั่งหลับตาหรือนั่งเบิ่งเหรอยาย นั่งหลับตาหรือนั่งเบิ่ง
แม่คำพูดคำจากริยาเหมือนอาจารย์นุ่นเนาะ